สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรดี อันนี้คือส่วนผสมของเรานะคะ นี่นะกำลังตั้งน้ำในหม้อไฟเลย จะเป็นอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้คือไปตลาดเนาะ เห็น เขาเรียกว่าเห็ดเผาะนะคะ มันกำลังออกใหม่ อันนี้คือโลละ หนึ่งพัน บาท หนิงซื้อมา หนึ่งขีด หนึ่งขีดกว่าๆ ประมาณร้อยหนึ่ง ซื้อมาร้อยหนึ่งนะคะ เอามาเป็นผสมคือคิดอยากกินเนาะ มันเพิ่งออกมันน่าจะแพงนะคะ นี่ก็คือ ที่รอ ที่รอบ้านเรานี่เองนะคะ จริงทอดกรอบชอบ อันนี้ เอ่อ ใบผักอีตู่นะคะ นี่ก็บวบ อ่า นี่ก็เป็นเครื่อง แล้ว แล้วก็มีไข่มดแดงเพิ่มมาด้วยนะคะ มาใส่ อันนี้ก็เป็นเครื่องเคียง แล้วก็มีน้ำปลาร้า แล้วก็อันนี้ปรุงรสไปนะคะ เดี๋ยวมาดูหน้าตากัน แบบแรกก็ไม่ทำอะไรค่ะ เราก็ต้มน้ำให้เดือดก่อน น้ำเริ่มเดือดเราก็ใส่ นี่ ใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ ตะไคร้ก็อยู่ที่บ้านนะคะ ใส่หอม หอมนี่คือทุบเอานะคะ นิ้งใส่เยอะๆเพราะหนิงชอบ ปอกแล้วก็ทุบเอา ตามด้วย พริก ใส่เยอะๆ <laughs> เผ็ดนิดนึง รอให้น้ำเดือดแล้วก็ใส่เครื่องปรุงเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนเสร็จนะคะ